ครับสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทับมาพระเครื่องนะครับ วันนี้มี พระบ้านมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปค่อนข้างจะนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากมีภารกิจต่างๆนะครับที่ต้อง ไปทำนะครับ เลยห่างหายกันไปนะครับ วันนี้นะมีพระที่เป็นพระของผมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่สะสมไว้นะครับ นำมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ถ่ายด้วยมือถือนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เคยใช้นะฮะตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสเอามือถือมาถ่ายให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะเป็นพระพิมพ์สมเด็จนะครับ ชื่อว่า หลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ซึ่งมาจากวัด สมานมิตรนะครับตำบลกระเฉดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวผมดูให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะครับ ถ้าดู ด้วยตาเปล่าของเรานะครับ เราจะมีความรู้สึกว่า พระองค์นี้เนื้อแน่นนะครับเนื้อละเอียดมากเลยนะครับ เป็นเนื้อละเอียดแล้วก็เป็น พระที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ เนื้อสีออกเหลืองๆนิดนะครับ ถ้าดูในจอก็จะ สีออก ไม่ค่อยขาวมากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็จะพิมพ์ก็จะคล้ายๆกับลักษณะของ พระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็จะพิมพ์ก็จะคล้ายๆกับ พระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้านี้เขาก็จะระบุไว้นะครับ พระพิมพ์สมเด็จนะครับ หลวงพ่อสมเด็จ องค์ปฐมนะครับนี่นะครับ ส่วนนี้ส่วนด้านหน้านะครับ นี่นะครับให้ดูเนื้อทางข้างนะครับ เนื้อค่อนข้างจะละเอียดนะครับ แล้วก็เนื้อแน่นมากเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะของยันห้านะครับ ยันห้านะครับแล้วก็จะมี ภาษาบาลีกำกับอยู่รอบนะครับ ด้านล่างนะก็จะระบุไว้ด้วยนะครับ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมานะครับ วัดสมานมิตร จังหวัดระยองนะครับ ครับก็เป็นพระที่ออกในปีพ.ศ. 2563 นะครับ ก็เป็นปีที่แล้วนะครับ เป็น ปีช่วงที่ การกำลังมีการระบาดของโควิดด้วยนะครับ แต่พระองค์นี้เขา ได้สร้างขึ้นมาก่อนที่จะมี โรคระบาดนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระที่สามารถเก็บสะสมได้นะครับ ถ้าเป็นพระบ้านๆเรานะครับ ถ้าพูดตามภาษาของคนที่สะสมพระคนเล่นพระนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่ได้มีราคาอะไรนะครับ เพียงแต่ว่ามีราคาทางจิตใจแค่นั้นเองนะครับ ก็ยันห้านะครับก็จะเป็นลักษณะ ของยันที่ พระเกจิดังๆของสายจังหวัดระยองท่านก็เคยนำมาใช้นะครับคือหลวงปู่ทิมครับ นั่นนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะของยันห้านะครับ ผมว่าค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับสำหรับ คนที่ ชอบสะสมพระเครื่องแบบนี้นะครับ โดยที่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ พอเราได้มาแล้วก็เก็บนะครับนี่นะครับ เก็บไว้ดูได้นะครับ ค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ ไปเจอเข้านะฮะเลยนำมาให้ได้ชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเนื้อดีอีกองค์นะฮะที่ วันนี้นำมาให้ได้ชมนะครับ ก็ องค์หลวงพ่อ สมเด็จองค์ปฐมนี้นะครับ ก็จะเป็นพระประธานในอุโบสถของวัดนะครับ นี่นะครับ ใครไปผ่านไปทางนั้นนะครับ เข้าไป กราบขอพรท่านได้นะครับ นี่นะครับ ถือว่า น่าสนใจอีกองค์นะครับ นี่นะเป็นพระบ้านๆนะครับที่ ไม่ได้มีราคาอะไรมากมายนะครับ นี่นะ ด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับดูชัดๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ กลับมาอีกครั้งนะฮะของทับมาพระเครื่องนะครับ ก็โอเคนะฮะคงจะประมาณนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนจะนำพระองค์ไหนมาให้ได้ชมนะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นี่ครับ